House of Car Phuket สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับเซลโบอีกแล้วนะคะ เซลโบจะมาแนะนำวิธีการใช้รถเบื้องต้นของ Mitsubishi Triton สองจุดสี่ Mega Cab คันนี้นะคะ อันนี้คือรูปลักษณ์ของรถคันนี้นะคะ เราไปชมรูปตัวคันกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะภายนอกรถนะคะ ก็จะมาด้วยสีเทาจำนวนสองประตูสองที่นั่งนะคะ เราไปชมรอบตัวคันกันเลยค่ะ รถคันนี้นะคะก็จะเป็นกระบะตอนเดียวนะคะ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะโดยรวมภายนอกทั้งหมดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นด้านท้ายของกระบะคันนี้นะคะ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ ห้องเครื่องนี้มีความจุอยู่ที่ สองจุดสี่ ซีซี นะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลด้านหน้าของห้องผู้โดยสารนะคะ มาด้วยเบาะผ้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนโซลพวงมาลัยนะคะ มาแบบสีก้านนะคะ ส่วนถัดไปด้านในก็จะเป็นคอนโซลเรือนไมล์นะคะ ด้านซ้ายสุดก็จะเป็นเกจวัดรอบเครื่องนะคะ ส่วนตรงกลางก็จะเป็นเกจวัดระดับความเร็ว ส่วนขวามือก็จะเป็นเกจระดับน้ำมันนะคะ ส่วนก้านด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นก้านไฟหรี่นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวขวา แล้วก็ไฟเลี้ยวซ้ายค่ะ ส่วนถัดมาก้านด้านซ้ายมือนะคะ ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นคอนโซลตรงกลาง มีช่องขนาดเล็กอยู่บนสุดนะคะ ไว้เก็บสัมภาระเล็กๆน้อยๆนะคะ ส่วนถัดมาด้านล่างก็จะเป็นคอนโซลแอร์นะคะ ปรับระดับความเย็นตรงห้องผู้โดยสาร แล้วก็พัดลมแล้วก็แอร์นะคะ ส่วนถัดมาด้านล่างก็จะเป็นที่เล่น เอฟ เอ็ม นะคะ ส่วนคอนโซลนี้ก็เป็นคอนโซลเกียร์ มาด้วยระบบเกียร์ manual นะคะ อันนี้คือคันเบรกของรถคันนี้นะคะ ส่วนด้านขวามือนะคะ ก็จะเป็นที่ปรับกระจกขึ้นลงทางด้านซ้ายและด้านขวานะคะ อันนี้ก็จะเป็นที่ล็อกกระจกที่ปรับระดับกระจกขึ้นลง อันนี้ก็จะเป็นที่เปิดฝาน้ำมันแล้วก็ฝากระโปรงด้านหน้านะคะ วันนี้เซลโบก็ขอจบการแนะนำไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เราไว้พบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ